เอาโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผม nix_nightmare คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมมาเล่น ARK เหมือนเดิมนะผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมอ่าวันวุ่นๆของรุ่น God Mode นะครับผมก็ วันนี้ผมจะไปสาธิตการใช้ God Mode เนาะเออ จะทำตั้งแต่ไอคลิปนั้นแหละไอคลิปจับหมึกละ อ่าซึ่งผมก็ได้ทำมา อะไรนั่นอะ <laughs> โอ้มีเรื่องให้น่าปวดหัวแต่เช้าเลยเมกะโลดอนเอ้ย หนูน่ะไม่น่าจุ่มดินเงี้ย อืม ไอ้บ้า เหมือนหมึกเลยนะเนี่ย ก็ ไอสิ่งที่ผมอ่านี่ผมใช้ god mode ทำสิ่งนี้ขึ้นมานะผม ซึ่งก็ผมได้ไป ดูคลิปของยูทูบเบอร์นะผม อ่า เขาสอนวิธีทำเรือเนาะ อ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องให้นะผมชื่อช่องปัตตภี Channel เนาะอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้ไปติดตามช่องเขาด้วยนะผม อ่าเขา เขาทำช่องดีนะอ่า ผมติดตามเขาอยู่แหละเออ เอ่อ เริ่มจากอะไรก่อนดีไอ้ God Mode เนี่ย อ่า อะไรวะเนี่ย หางกีก้า อ่า อย่างแรกที่ผมจะมารีวิวก็ นะเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง อ่ามีตามนี้แล้วนะผมเดี๋ยว อ่า ไอแถบด้านบนที่มีพวกไอเทมอะไรพวกนี้นะผมมันคือ การเสกนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเสก Black Pearl ให้ดู อ่าดีนะผมแล้วก็จะได้ Black Pearl มา ทั้งหมดสี่ร้อยก้อนด้วยกันนะผม อ่าซึ่งไอไข่มุกพวกนี้แหละที่ผมใช้จับหมึกนะครับผม ก็ขอตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมว่าขอใช้ god mode นะผม อ่า ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ใช้นี่ว่ะไม่ใช้ยาคูณสิบ พอดีตอนนั้นมันรีบเกินนะผมรีบแล้วหามึงไม่เจอด้วย อ่าอย่างที่สองคืออันนี้นะผม Invulnerable ก็คือเหมือนจะทำให้เราเป็นอมตะนะผมเจอคือจะทำให้ศัตรูไม่เห็นเราอะไรเอ้ย จะพูดไงวะ คือกัดเราได้นะผมแต่กัดเราไม่โดนนะเดี๋ยวไปยกตัวอย่างดีกว่า อ่ะ คือแบบอะไรวะเราสามารถโดนการโจมตีทุกชนิดได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างอ่ะปึ๊บอ่าโดนที่สูง อ่าเนี่ยผมมันจะเสียเลือดเนาะแต่เสียนิดเดียวเนาะไม่น่าเป็นไรหรอก โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ โดดไป อ่านี่ครับมันจะไม่เจ็บเหมือนเมื่อกี้นะผม ป่ะอ่า ไอ้สองคือ Infinity Stat นะผม คือ Inf ทุย stat ไม่จำกัดนะผมอ่ะผมลองวิ่งอยู่ให้ stamina ลดนะผม เห็นไหม stamina ลดละ อ่าเดี๋ยววิ่งไปด้วยกระโดดด้วย เนี่ยผมมันทำทำ stamina ลดนะครับผม อ่า พอผมเปิด Infinite Stat ปุ๊บ แน่ stamina กลับมาเต็มเลย อ่าแล้วพอวิ่งวิ่งวิ่งโดดๆนะผม อ่าไหมจะสังเกตว่ามันไม่ลดเลยนะผม อ่าผมว่าเป็น stat ที่ดีนะผม ต่อไปอันนี้เป็นโหมด fly ก็คือบินนะผมตามชื่อเลย อ่า แต่บินค่อนข้างช้านะผม คือถ้านอนแบบวิ่งบนเดินบนอากาศมากกว่านะผม โอเค อันนี้ผ่านเนาะ ลงก่อน อุ๊ย อันนี้คือโหมด instant crafting นะผม ก็คือจะ craft ได้เปื้อน เปื้อน เปื้อนอะไรวะ จะ craft แบบรวดเดียวเสร็จเลยนะผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะ craft ไอ้นี่ให้ดู craft ลูกดอกธนูให้ดูนะผม อ่ะ เดี๋ยว craft ไปดูเลย ไอตอนนี้คือผมยังไม่เปิดนะ อ่ะสามร้อยนัดเดี๋ยว เอามาสักร้อยห้าสิบนัดนะผม อ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเวลา craft อยู่นะผม อ่ะกำลังค่อยๆ craft มาละ อ่า แล้วมาดูผมเปิดนะผม อ่า พอผมเปิด instant crafting ปุ๊บ แน่แล้วเรามา craft อีกรอบหนึ่งนะผม อ่าปึ๊บ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าดอกนะผมดูนะครับ เป็นไงครับผม โอ้ถือว่าจัดว่าเร็วมากนะผม โอ้เห็นไหม craft เรื่อยๆเลยครับผม ก็คือถ้าเรากด craft ของแค่สิ่งเดียวคือมันจะรวดเดียวเสร็จนะผม แต่ว่าถ้าเกิด craft หลายหลายร้อยต้องใช้เวลาหน่อยนะผม เห็นไหมเนี่ยกำลัง craft อยู่นะผม เนี่ยผมความขี้โกงของ God Mode นะฮะ อ่าเห็นไหม โอเค ตัวนี้ผ่านนะผม อ่าทิ้งของก่อน โอเค อันนี้คือ Bright Night นะผม คือสามารถคือโหมดกลางคืนนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะผม อ่ะปิดก่อน อ่ะนี่ตอนกลางคืนนะผม อ่ะพอผมเปิดปุ๊บ เห็นไหมตอนกลางคืนมันจะสว่างขึ้นนะผม อ่า ก็ประมาณนี้นะผม เฮ้ยไอดิโล อยากไปนรกไหม <laughs> มาคนมา อืมคนเข้าเข้ามา Welcome to hell bitch.
Welcome to hell, bitch.
<laughs> อ่า โอเค มาต่อ ถึงไหนแล้ววะ อ่า ถึง Bright Night แล้วนะผม อ่า เดี๋ยวไปก่อน อ่า Infinite Ammo นะผม อ่า อันนี้เป็น Infinite Ammo คือกระสุนไม่จำกัดนั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมลองยิงดู อันนี้ไหมกระสุนมันลด เห็นนะผม อ่าผมเปิดปุ๊บ อ่าไหมจาก จากสามสิบสี่เมื่อกี้กลายเป็น Infinity นะผม เอาจะ reload ทำไมหรอก ยิงได้ไม่จำกัดเลยนะผม ยิงคือยิงได้เรื่อยๆจนกว่าปืนจะพังนะผม หายดีผมยิงเต่าให้ตายเลย หายไหม สามารถยิงเต่าตายได้โดยที่กระสุนยังไม่หมดนะครับผม อ่า ถือว่าโหมดนี้ขี้โกงอยู่เนาะ อันนี้ level up yourself นะครับผม level up self ดิ ก็เป็นการเพิ่มเลเวลตัวละครหรือว่าเป็นเพิ่มเลเวลสิ่งมีชีวิตก็ได้นะผม อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเลเวลให้ดู อ่า เดี๋ยวสักตัว เอาเต่านี้แล้วกัน เต่าตัวนี้ อ่า เวลสิบนะผม อ่ะผมกดเพิ่มไปปุ๊บ นี่ level up target นะผม กลายเป็นเวลสิบเอ็ดแล้วนะผม นี่ ก็ โหมดนี้ก็ใช้นี่แหละ สาเหตุที่ผมได้ไดโนเสาร์เวลสุ fuck อ่าเนี่ยผมที่สาเหตุที่ผมได้ไดโนเสาร์เวลสูงๆมาเพราะอย่างเงี้ยแหละครับ ซัดดุดเก็บ อือหือ หลุดเกมไอ้บ้าเอ้ย ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ อ่า level up self นะผม อ่า เดี๋ยวเราไปต่อที่ kill target กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาขอเหยื่อสักตัวหนึ่งไอเต่านี่เหมือนเดิมนะผม เต่าตัวสวยนะครับ โอเค อ่า นี่เดี๋ยวผม นี่ผม อ่า level up target ไปแล้วนะผม อ่า ต่อไป kill target ปั้งนะผม คือเป็นการเหมือนชี้นิ้ว ชี้นิ้วเพชรอ่ะ เออ นี่ผมนิ้วสั่งตายนะผม แล้วก็อีกรอบหนึ่งจะเป็นการรีมูฟศพนะครับผม โอ้ย กระตุกอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย แฮ่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะมึง อืม โอเค ต่อไปเป็นกด heal all นะผม อ่า เป็นการ heal สิ่งมีชีวิตทุกตัวของเรานะผม อ่า เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปขอสัตว์สักตัวหนึ่งมาก่อนนะผม อ่า เอาใครดี ใครที่เลือดเลือดเยอะๆ อ่ะ เดี๋ยวขอยืมตัวกีก้าก่อนแล้วนะผม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด fly เนาะ อ่า ให้กีก้าบินไปสูงๆเลย แต่รู้สึกว่าบินช้าแปลกๆเว้ย อ่า เดี๋ยวเปิด speed แล้วกันนะ ปี๊บ อ่า ประมาณนี้นะผม ไม่ต้องสูงมากนะผม เดี๋ยว เดี๋ยวกีก้าตาย อ่า ลง อ่า เฮ้ย กูลืม กูลืม ลืม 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 โอ้ย ตกใจหมด ไอ้บ้า ลืมนะครับผม เวลากีก้าตกที่สูงมันจะอาละวาดเฮ้ย เมื่อกี้เกือบนึกว่า นึกว่ามันกัดเรา โอ้โห ตกใจหมด โอเค ขึ้นแล้วนะครับผม โอเค ขอโทษ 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 ขอโทษลูกนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจวะ อ่า อ่ารวมมันจะฮิวทั้งหมดรวมถึงตัวเราด้วยนะผมเอาเมื่อกี้เลือกกีก้าเท่าไหร่ หมื่นสี่นะผมอ่าแล้วกด heal all เลยปั้ง อ่าไหมเป็นสองหมื่นแล้วเมื่อกี้เลือดผมที่ที่ตกจากตกจากหลังกีก้าก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะผม โอเคขอบคุณมากลูกเดี๋ยวจอยตัวเนี้ยเดี๋ยวป๋าพาไปเก็บ อ่าต่อไปกันเลย speed นะผมอ่าไม่ปรับถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่าจะถือว่า นี่ทุกอย่างจะเร็วขึ้นนะผม เร็วมากเร็วมากโอ้โหเร็วเร็วเร็ว ก็จัดว่าเร็วนะครับผม แล้วก็มีลดเวลาด้วยนะผม แต่ทุกอย่างมันก็จะ slow เกมจะ slow ไปหมดเลย ปรับก็ให้เอาว้าว อ่า ต่อไปนะผม เป็นสุ สุดท้ายนะผมหรือการฆ่าตัวตายนะผมอ่า อย่า โอ้ ก็ เป็นวิธีใช้สลับ reset and grab นะผม เอ้ยไม่ใช่ reset and grab เขาเรียกว่าอะไรวะ warp กลับนะผม warp กลับ โอเค ก็ เดี๋ยวมารีวิวต่อเลย ต่อไปเป็น Hide ยู ไอ ดี นะผม อ่าเป็นการนี่เปิดหน้าต่างอย่างนี้นะผม อ่าคือเรื่องจะมืดหมดเลย เราไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะผม แต่เรายังวิ่งได้อยู่นะผม วิ่งยังผ่านหน้าจอได้อยู่นะผม วิธีการปิดก็แค่ใช้นิ้วสองนิ้วนะผมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไปที่มุมขวาของหน้าจออ่าเห็นไหมก็จะกลับมาละ เห็นไหมผมนี่สองนิ้วเนาะ นี่สองนิ้ว โอเค ต่อไปเป็น teleport นะผมอันนี้จะ teleport ไปตามจุดต่างๆนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดูว่าผม teleport ไปตรงไหนบ้างเอ้ยใช้ จี พี เอส ดีกว่าจะได้บอกตำแหน่งและที่จุดที่ชัดเจนกว่านี้ โอเคเดี๋ยวใช้ชุดเกราะก่อน โอเคนี่ teleport นะผม อ่า warp จุดแรก ตรงจุดแรกจะเป็น อ่าตรงนี้นะผมถ้ำลาวานะผมละติจูดที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะผมลองจิจูดที่ แปดสิบสามจุดห้า นะครับผม อ่า teleport จุดที่สอง อ่าตัวนี้มาตรงจุดถ้ำพิษนะครับผมละติจูดที่ หกสิบสองจุดสี่ กับลองจิจูด สามสิบหกจุดแปด นะครับผม อ่าเอาที่ต่อไปกันเลย ซึ่งการ warp มันจะ warp วนนะครับผม มันจะ warp รอบๆนะผม ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย อ่า warp มาตรงถ้ำสกายลอดนะครับผมพิกัดที่ละติจูด สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ลองจิจูด สิบเก้าจุดห้า นะครับผม ครับผม <laughs> แต่ฟักครับผมอ่าจุดต่อไป จุดที่อะไรวะเนี่ยสี่ปะ โอ้ แหลก โอ้มาแล้วนะผม อ่าตรงนี้มาตรงถ้ำแมลงนะครับผมนี่หน้าทางเข้าเลย พิกัดสี่สิบเอ็ดจุดสองกับ พิกัดละติจูด สี่สิบเอ็ดจุดสอง นะผมลองติจูด สี่สิบหกจุดศูนย์ นะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรไอ้คาโน่ไอ้หาตกใจหมด อืมกูกำลังรีวิว God Mode อยู่ แหม เก็บศพให้ด้วยมารยาท <laughs> เฮ้ยมามาที่ต่อไปกันเลยนะครับผม ไป ชึบโอ้ตรงนี้มาโซนหนาวเว้ย อ่า ตรงนี้เป็น อะไรวะอ๋อถ้ำเยตินะครับผม พิกัดที่ยี่สิบละติจูด ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ลองติจูด สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับผม อ่าเดี๋ยว teleport ไปอีกจุดหนึ่ง พอมาปุ๊บ อืมมาตรงไหนวะเนี่ย อ๋อมาที่เสาแดงนะผมพิกัด เจ็ดสิบเก้าจุดลองแต่เท่อะไรแดพิกัดละติจูด เจ็ดสิบเก้าจุดหก นะครับผมลองติจูด สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมเฮ้ยห้าเก้า หกเก้านะผมขออภัย เอาจุดต่อไป จึ๊บอ่าตัวนี้มาที่เสาเขียวนะครับผม อ่า พิกัดละติจูดที่ ห้าสิบแปดจุดหก นะครับผมลองติจูด เจ็ดสิบจุดหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวไปจุดสุดท้ายเลยเทสสุดท้ายไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะ ตรงนี้นะผมเป็นทางทิศตะวันตกสุดเลยนะผม ละติจูด ห้าสิบห้าจุดสี่ ลองติจูด สิบสี่จุดสอง นะครับผม โอเคต่อไป พิกัดต่อไป เดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่ถ้ำแมลงนะผม อ่าแล้วมาจุดต่อไปละตรงนี้เป็นจุด อ้อทางไปเสาเสาฟ้านะครับผม อ่าพิกัดที่ ยี่สิบสี่จุดหก กับ สามสิบสามจุดห้า นะครับผมละติจูดลองติจูดเนาะ อ่าจุดสุดท้ายละน่าจะสุดท้ายนะ หวังว่านะ อุ้ย อะไรเด็กคาริบิมัต ตัวนี้ผมมาหยุดที่ อ๋อใกล้ๆถ้ำพิษนะครับผมละติจูด หกสิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ลองติจูด สามสิบสามจุดหก นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปสุดท้ายนะ สุดท้ายไหม โอ้ไม่รอ รอสุดท้ายว่ะ เอ้ยวับมาเจอตีนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรแหลกอะไรวะเนี่ย เครื่องสั่นไปว่าเล่นเลย โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้อะไรเนี่ยสไปโนสองตัว กลัวเหรอ คิดว่าผมคิดว่าผมกลัว เฮ้ยผมไม่กลัวด้วย เฮ้ยมึงทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ไงวะ เฮ้ยคิดว่าตัวใหญ่แล้วห้าวเหรอ <laughs> กิโลวิ่งตามเขาไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวช่วยนี่หน้าขมำ อืมคิดว่าห้าวจากไหนวะ ฮะคิดห้าวจากไหน อื้อเรียบร้อยนะผมสไปโนแตกเอ้ย raptor อุตส่าห์จะไว้ชีวิตอุตส่าห์จะไว้ชีวิต โอเค พิกัดก็ยังไม่ได้บอก โอเคสไปโนมันไม่ทำร้ายเรานะผมแต่ผมไปไปเริ่มมันก่อนไง พิกัดที่ผมมาเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เนาะ อ่าบริเวณนี้นะผมใกล้บ้านผมเลย พิกัดละติจูด เจ็ดสิบหกจุดแปด ลองจิจูด หกสิบสี่จุดแปด นะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนไปขอ มา สู้ใต้น้ำกูอาจเสียเปรียบนะเนี่ย เห็นกูไหมเออเห็นกูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ แม่ตบสไปตบปิรันย่าตายด้วย โอเคเดี๋ยวเราว่าไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่านะผมทิ้งของด้วย อ่าไปจุดสุดท้ายละ teleport ไป ตรงนี้มาตรงถ้ำ hunter นะผม Artifact of the Hunter พิกัดละติจูดที่แปดสิบลองจิจูดที่ ห้าสิบสองจุดสาม นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ผมก็แล้วมันก็จะ warp กลับไปเรื่อยๆนะผม อ่า ใครที่อยาก warp ก็อดทนหน่อยนะผม อ่าเดี๋ยว ต่อไปตรงนี้เลยดีกว่า Advanced Day นะผมอ่าเป็นการปรับเวลาเนาะ อ่า ต่อไปเป็น Learn Engram นะผมเป็นการ Learn Engram อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง อ่านี่สมมติว่าผมไม่เรียนซีเมนต์ใช่ไหมมันใช้สาม เนี่ยไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้เรียนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมกดเรียนแกรมปั้งอ่ากดไป นี่นะผมทุกอย่างที่ผมไม่เรียนก็จะเรียนทั้งหมดนะครับผม นี่ โอเคต่อไปอันสุดท้ายคือ Recolor Target นะครับผม ก็คือเป็นการเปลี่ยนสีให้กับไดโนเสาร์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งดีกว่า อ่ะไอโดโดนี่แล้วกันใกล้สุดละ ผมเปลี่ยนสีนะผมปึ๊บนี่เห็นไหม อ่าได้ผมสามารถเปลี่ยนสีมันได้นะผม นี่เป็นไง อ่าอย่างเงี้ยผมหลากสีเลย อืมโอเค ขนาดตอนมันตายเราก็สามารถเปลี่ยนสีมันได้นะผม เอวตายสามารถเปลี่ยนสีมันได้ด้วย <laughs> โอเคผม God Mode ก็มีประมาณนี้ผม part หน้าเดี๋ยวจะมาลุยด้วย God Mode ให้ดูนะผม อยากให้ไปถ้ำไหนสามารถเลือกได้เลยเดี๋ยวผมจะเอา God Mode ไปลุยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่า ไป โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม อ่า ก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ก็จะพยายามอ่านให้หมดเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ